ในที่ราบสูงกีซ่าของประเทศอียิปต์อะค่ะ มันก็จะมีพีระมิดสามองค์นะคะ ที่ตั้งอยู่แล้วก็จะมีตัวรูปปั้นตัวใหญ่ร่างเป็นสิงโต หัวเป็นมนุษย์เนี่ยจะหมอบอยู่ข้างๆพีระมิดของฟาโรห์คาเฟเขาก็เลยมีตั้งคำถามขึ้นมาว่าสฟิงซ์ตัวเนี้ยมีอายุเท่าไหร่ สร้างมาตั้งแต่เมื่อไหร่ มันก็เลยเป็นที่ถกเถียงกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักธรณีวิทยา นักประวัติศาสตร์ หรือว่านักวิจัยสมัยใหม่เนี่ยก็ยังถกเถียงกันตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันก็ยังหาคำตอบไม่ได้สักที มันเหมือนกับเปิดประตูเข้าไปแล้วก็เจอประตูอีก พอเปิดเข้าไปอีกก็เจอประตูอีกที่คนเขาสงสัยกัน อันแรกก็คือสฟิงซ์อายุเท่าไหร่ สฟิงซ์สร้างเมื่อไหร่แล้วใครเป็นคนสร้าง ถ้าเกิดว่าเรากลับไปดูตำนานในที่นักธรณีวิทยาหรือว่าได้บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์เนี่ยเขาจะบอกว่าสฟิงซ์อ่ะถูกสร้างในราชวงศ์ที่ สี่ ของอียิปต์หรือประมาณ สี่พันห้าร้อย ปีที่แล้ว แล้วก็สฟิงซ์เนี่ยสร้างเพื่อที่ว่าเป็นเทพปกครองเฝ้าอารักขาของพีระมิดของฟาโรห์คาเฟแต่ว่ามันก็จะมีนักวิจัยหรือทฤษฎีสมคบคิดใหม่ๆเพิ่มเข้ามา นั่นก็คือคนแรกเนี่ยเขาคิดว่าสฟิงซ์อ่ะมีอายุมากกว่า หมื่น ปี มากกว่าพีระมิดเป็นพันๆปีเลย คนแรกเนี่ยจะชื่อว่าโรเบิร์ตโชคเป็นนักธรณีวิทยา เขาบอกว่ารอบตัวสฟิงซ์อะค่ะมันจะมีรอยกัดเซาะของหินรอยกร่อน เขาก็เลยคิดว่าเขาไม่เชื่อแน่นอนว่ามันเป็นเกิดจากลมของทะเลทราย มันต้องเกิดจากน้ำการขังของน้ำหรือว่าณช่วงนั้นนะน้ำฝนฝนต้องตกหนัก แล้วก็มีการขังของน้ำทำให้หินมันกร่อน ดังนั้นแล้วค่ะถ้าย้อนกลับไปในทะเลทรายซาฮาราที่สฟิงซ์ตั้งอยู่ตรงนั้นอะมันเป็นไปไม่ได้ที่ฝนตก ถ้าจะเป็นไปได้คือจะต้องย้อนกลับไป หมื่น ปีที่ทะเลทรายซาฮารายังเขียวขจีอยู่แล้วก็มีฝนตกอยู่ อันนี้ก็เลยเป็นทฤษฎีหนึ่งที่เขาเอามากลบตำนานว่าสฟิงซ์อาจจะมีอายุมากกว่าพีระมิด ส่วนอีกคนนึงอ่ะก็จะเป็นโรเบิร์ตโบวาลหรือว่าแกรแฮมแฮคอกเนี่ยจะเป็นนักวิจัยอิสระ เขาบอกว่าสฟิงซ์อะค่ะจะหันหน้าไปทางตะวันออก ซึ่งทางตะวันออกก็คือทางที่พระอาทิตย์ขึ้น แต่มันก็จะมีเรื่องที่แบบเหมือน hint ให้เรารู้สึกสงสัยก็คือว่าที่ชื่อว่า Vernal Equinox เนี่ยจะเป็นวันที่กลางวันกับกลางคืนเท่ากัน พอพระอาทิตย์ขึ้นทางตะวันออกค่ะ วันนั้นอะแสงของพระอาทิตย์เนี่ยจะตรงกับหน้าผากหรือว่าช่วงตรงกลางหน้าของสฟิงซ์พอดีเลย นักวิจัยทั้งสองคนนั้นเขาก็เลยบอกว่าสฟิงซ์เนี่ยอาจจะเป็นอยู่กลุ่มดาวลีโอหรือราศีสิงห์การสร้างพีระมิดสามองค์กับสฟิงซ์ตรงกลางเนี่ยอาจจะสื่อถึงกลุ่มดาวหรือเปล่า ซึ่งเมื่อ หมื่นห้าร้อย ปีที่แล้วอะค่ะ พระอาทิตย์เนี่ยจะขึ้นช่วงของกลุ่มดาวลีโอหรือราศีสิงห์นั่นเอง อันนี้มันก็เลยเป็นทฤษฎีที่เอามากลบว่าโอเคตำนานคุณบอกว่าอาจจะอายุแค่นี้ แต่ว่าจริง ๆ แล้วอะถ้าเกิดดูจากบริบทหรือว่าหลักฐานหรือว่าทฤษฎีที่ที่เขาเอามากลบแล้วมันอาจจะมากกว่านั้น ทีนี้อีกทฤษฎีหนึ่งเขาก็บอกว่าคนอียิปต์โบราณนะคะ โดยส่วนมากเวลาเขาทำของโบราณขึ้นมาหรือเขาแกะสลักขึ้นมาเนี่ยเขาจะจารึกชื่อเทพหรือว่าอะไรแต่ก็คือเขาเหมือนค่อนข้างเป็นคนคลั่งของเก่า หรือว่าคลั่งที่จะจารึกว่าอันนี้สำคัญยังไงอะไรยังไง แต่ว่าทำไมตัวสฟิงซ์ไม่มีการจารึกใด ๆ เลย เขาก็เลยคิดว่าสฟิงซ์อาจจะเกิดในอารยธรรมที่ยังไม่มีตัวหนังสือใช้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดดูทั้งเหตุและผลของพฤติกรรมของคนอียิปต์ในสมัยนั้นกับตัวสฟิงซ์เองเนี่ยมันก็ไม่มีทีนี้นักทฤษฎีสมคบคิดคนรุ่นใหม่เขาก็ออกมาสร้างทฤษฎีเยอะแยะไปหมด
อืม
นักทฤษฎีสายแข็งหรือคนเก่าๆที่อยู่ในนักธรณีวิทยาของอียิปต์เขาก็ออกมาตบกลับทฤษฎีหนึ่งว่าทฤษฎีที่เขาพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันดู ก็มีเหตุผลแต่เมื่อเรากลับมาดูหาหลักฐานนะคะในตัวรอบสฟิงซ์หรือว่าในบริเวณตรงนั้นอะมันก็ไม่ได้มีหลักฐานนี่ว่าสฟิงซ์อาจจะอยู่มากกว่า หมื่น ปี ดังนั้นแล้วค่ะเขาจะพูดคำหนึ่งว่าเพอร์เจอร์ประมาณนั้น แล้วก็ที่บอกว่าสฟิงซ์พระอาทิตย์ขึ้นตรงหน้าผากพอดีหรืออะไรเงี้ยพระอาทิตย์ก็ขึ้นทางตะวันออกอยู่แล้ว มันเป็นใครๆก็รู้อะค่ะเขาก็เลยบอกว่าโอเคคิดได้แต่ว่าทฤษฎีใหม่ๆที่ที่เกิดขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นที่ยอมรับของทั่วโลก มันก็เป็นทฤษฎีที่สมคบคิดขึ้นมาว่าเอออาจจะเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้อย่างนี้นะ แต่ก็ยังไม่ได้มีบทพิสูจน์
แต่สิ่งหนึ่งที่แสดงให้เห็นเลยว่าชาวอียิปต์โบราณเนี่ยเขาเชื่อในเรื่องของดวงดาวแน่นอน เพราะว่าตำแหน่งที่เขาสร้างเมื่อกี้อย่างที่บอกคือสฟิงซ์ใช่ไหมแล้วก็ตัวพีระมิดเนี่ยมันมีองศาในการวางในการอะไรเงี้ยไปในทิศทางของกลุ่มก้อนดวงดาว
ใช่
กลุ่มก้อนดวงดาวลีโอใช่ไหมแล้วลองย้อนกลับไปตอนนั้นเนี่ยคือเรื่องของดาราศาสตร์มันยังไม่เป็นที่รับรู้เหมือนสมัยเนี้ยแสดงว่าชาวอียิปต์โบราณเนี่ย
เก่ง
เขาเก่งนะเขาสามารถที่จะวิเคราะห์เรื่องของดาราศาสตร์ได้ แล้วนำความเชื่อตรงนี้มาสร้างสฟิงซ์กับพีระมิดได้สำหรับคนที่จะไปต่อปริญญาโทที่ประเทศอังกฤษในปีนี้นะครับและยังไม่มีผลคะแนน ไอเอลส์ นะครับมาเรียน Pre-Sessional English ที่ British Academic Center รีบมาสมัครนะครับ เพราะว่ากำลังจะเปิดวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ เก้า สัปดาห์ที่ไทยสามารถเข้า ยู ท็อป ที่ประเทศอังกฤษได้ครับ University of Manchester University of Bristol University of Leeds Queen Mary University of London และอื่นๆอีกมากมายครับอย่าลืมพบกันนะครับใกล้จะเปิดเรียนแล้วรีบมาสมัครกันเลย
เล่าหน่อยพี่อยากฟัง